สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้มารีวิว Keen Footwear นี่ พอดีไปได้มาจากร้าน Keen ตรงสยามพารากอนนะครับ แต่ว่าไม่น่าจะทันแล้วนะ ตอนนี้เขาทำโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนพฤศจิ ไม่น่าทันนะ ก็คือลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ผมบอกก่อนว่าตอนแรกเขาลด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อนราคาป้าย แล้วถ้าว่าราคาลด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเนี่ยยังเกิน ห้าพัน จะลดต่ออีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมเลยได้ราคาของคู่นี้มาเนี่ยเนี่ยนี่ต้นปีจะไปเที่ยวที่ที่จีนนะครับ คุนหมิงเอ่ออะไรวะหลีเจียง แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรที่เขานิยมไปกันนะ แชงกรีล่าครับ ประมาณนั้น ก็เลยหาซื้อรองเท้าที่แบบว่าเอาไปเดินหิมะได้แล้วก็ waterproof ประมาณนี้นะครับ ตัวเนี้ยเอ่อเป็นรุ่นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูดิ ผมซื้อเป็นสี Dark Olive นะครับ รุ่นเป็น TARGHEE สี่ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกถูกไหมนะ ไม่แน่ใจนะเนี่ย เออเนี่ยนะครับ นี่รุ่นมันเห็นชัดๆไหมเออเนี่ยตามนี้เลย ตัวรองเท้า Keen จริงๆ ผมมีหลายยี่ห้อไอ้หลายรุ่นแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆจำได้ ผมรีวิวไปหลายครั้งแล้ว ตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงก็ตามนี้เลยเนี่ยที่เห็นผมซื้อมาเป็นไซส์สิบไซส์สิบครับเบอร์เบอร์ก็เป็นเบอร์สี่สิบสามหน้าตาแบบนี้สวยนะ อันนี้ Dark Olive มันจะมีสีอีกสีหนึ่งชื่อสีอะไรนะ สีออกน้ำตาลน้ำตาลชื่อว่า Gold Flame นี่หุ้มข้อด้วยนะครับ เป็น waterproof ใส่สบายด้วยนะ ผมใส่แล้วนะ อันนี้ที่เห็นนี่คือผมใส่มาแล้ว มันก็จะเลอะๆหน่อยนะ พื้นด้านล่างเป็นแบบนี้ ก็เดินจะได้ไม่ลื่น แนวแบบเหมือน hiking หุ้มข้อ ถ้าเราไม่อยากหุ้มข้อ ก็ผูกแค่ตรงนี้ก็พอ นี่ ผูกแค่นี้ แต่ถ้าอยากให้มันรัดข้อด้วยก็มันรัดตรงนี้ เป็นลักษณะของรัดเข้าไปตรงข้อแบบนี้ เชือกเป็นเชือกร่มปกติ งานสวยอะ่ะ บอกเลยใส่ยาวๆ Keen อ่ะ ส่วนตัวหุ้มข้อเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้มีเป็นเป็นกากอะไรเพิ่มเติมก็เย็บเป็นเหมือนเป็นหนังแข็งๆขึ้นมา แล้วก็หุ้ม เพราะถ้าใส่หุ้มข้อคงต้องใส่รองถุงเท้าที่มันรัดขึ้นมาหน่อยนะครับเทคโนโลยีก็จะเป็น Keen Dry Waterproof ตรงนี้เห็นไหม ไม่มี reflect นะ เวลาใส่ก็จะมีตัวช่วยในการใส่ให้ง่ายขึ้นก็คือดึงนี้เข้ามาให้มันแน่น แล้วเราก็ดึงก็ใส่ง่ายหน่อยประมาณนี้นะครับ แล้วก็พื้นรองเท้าเนี่ยข้างในเนี่ย Land and Water Conservation Funding นี่ข้างในเป็นแบบนี้ ไม่แน่ใจเพื่อนเห็นไหม ถามว่าพื้นนุ่มไหม ถ้าไปเทียบกับคู่ก่อนที่ผมเคยซื้อตอนตอนไปฮ่องกงนะ Keen คู่นั้นคู่ Keen คู่นั้นนุ่มกว่าครับมันคนละแนวอ่ะ อันนั้นใส่สบายเดิน อันนี้คือใส่เพื่อลุย มันต้องกระชับหน่อย มันจะดึงดึงดึงมันก็ไม่ใช่ป่ะนะครับ สวยดี บางยี่ห้อมันจะพื้นจะเป็นวิบแรม แต่ว่าตัวนี้เป็นพื้นของ Keen เองนะครับ ก็ใส่สบายๆยาวๆไปอีกหลายปีอะผมว่ารองเท้าพวกนี้มันอยู่ทนคงกระพันเนี่ย คู่เก่าผม North Face เนี่ย ซื้อมาแม่ง กี่ปีวัน North Face ตอนนั้นผมขี่ Versys Versys ปี สองพันสิบสอง <laughs> กี่ปีอะ มีเจ็ดแปดปีป่ะ เออโอ้โหแม่งโคตรอึดเลยแล้วแล้วที่สำคัญคือ พื้นอ่ะมันอาจจะแบบกาวหลุดก็ไปซ่อมก็กลับมาใช้ได้อีก แต่ก็ด้วยความที่รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนก็ให้คนอื่นไปแล้ว แล้วเราก็มาหาซื้อใหม่ อันนี้คือเพิ่งได้มานะครับ จุดประสงค์คือจะไปเดินไปเดินหิมะที่จีนก็เลยเออซื้อนี่แล้วกันนะครับ จริงๆเนี่ย Decathlon เนี่ยมันจะมีตัวพื้นที่ใส่เข้ามาเหมือนเป็นหนามอะเพื่อมาใส่กับรองเท้าพวกนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อรองเท้าที่เป็นพวก hiking ก็มีนะ หรือว่าบางยี่ห้อมันจะเป็นเหมือนเป็น flip อะ flip มาแล้วก็จะเป็นหนาม เออ เฮ้ย อันนี้ไอเดียดี ผมไปเจอมาพอดีมันเป็น flip ของพื้นรองเท้าเลยนะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ของเมืองนอก flip แล้วก็กลายเป็นหนาม แล้วพอจะไปเดินกับพื้นธรรมดาทั่วไปก็ flip กลับ มันก็เป็นพื้นยาง เฮ้ย เจ๋ง เออ ถ้าถ้ามีรูปเดี๋ยวผมจะ insert เพื่อนๆดู อันนี้บอกเลยว่า work มาก ตัวนี้จะเป็นแข็งๆนะ มันเดินชนอะไร มันก็ไม่ได้ทำให้เท้าเราบาดเจ็บ ราคา หกพัน กว่าบาท ไม่แน่ใจว่าไปซื้อตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นนี้อยู่หรือเปล่านะครับ หรือไปซื้อใน Shopee ก็มีนะ ยังไงเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้ใน Shopee นะครับอ่ะใส่เข้าในเท้าให้เพื่อนๆดูหน่อยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง ผมว่ามันใส่สบายนะ สบายอะถุงเท้าผมแม่งมีแต่ขนในขนขนแมวเนี่ยแล้วก็จะดึงตรงนี้ ช่วยให้เราใส่ได้ง่ายขึ้นเนี่ยเออถ้ารองเท้าคู่ไหนที่มันไม่มีตรงนี้เวลาใส่ใส่ยาก อย่าง Hyper Hyperport ตัวนี้มันพับใส่เดินแบบนี้ได้ด้วย แต่ผมไม่ชอบเดินแล้วรำคาญ อันนี้ก็มีให้ดึงเหมือนกันเห็นนะ คู่นี้ก็มีให้ดึงเหมือนกันนะเสียดายอันนี้เขาไม่ได้ทำไม่มี ใส่จนเก่าแล้วเห็นไหมอ่ะมาดูคู่นี้มั่งเออผมชอบนะ กระชับใส่สบายนะครับ รัดเข้ามา ถ้าเพื่อนบางคนบอกว่าไม่อยากอึดอัด ก็มัดแค่นี้นะครับ แต่ว่าสไตล์ผมเนี่ยก็เนี่ยสอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็มัด ทีนี้เวลามัดเนี่ยไอเชือกพวกนี้ถ้าต้องการให้มันแน่นนะครับ วิธีการก็คืออย่างนี้ ให้เพื่อนดูนะ เหมือนผูกปกติอะแต่ผูกสองครั้ง ง่ายไหมผูกสองครั้งก็คือมัดปมสองครั้ง แล้วก็ดึง มันจะแน่นมาก แล้วมันจะไม่หลุดเลยแต่ระมัดระวังเวลาผูกเชือกรองเท้าประเภทพวกนี้ ถ้าผูกแล้วมันหลุดแล้วเดินแล้วบางทีเดี๋ยวมันสะดุดแล้วล้มนะครับ แน่นอนถุงเท้าหุ้มข้อประเภทพวกนี้คงต้องใส่ถุงเท้าที่มันยาวขึ้นมาเกินข้อนะครับ ถุงเท้าที่ผมใส่เนี่ยมันอยู่แค่ระดับตะตุ่มเนี่ย อันนี้ใส่แบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวมันเสียดสีเดี๋ยวเจ็บนะครับ ต้องใส่ถุงเท้าเต็มแน่ แต่ก็แน่นอนแหละแหมไปไปเที่ยวจีนหิมะตกเยอะๆ มาใส่ถุงเท้าสั้นๆทำไมคงใส่ถุงเท้าเต็มข้ออยู่แล้วแหละ นี่หน้าตาเป็นไง สวยไหมโอ้ยดูดีมากอ่ะใส่ข้างจะได้เห็นภาพนะครับ รองเท้าพวกนี้ก็หาอะไรดันทรงไว้หน่อย ในเซ็ตที่เขาให้มาของแถมไม่ได้มีให้มาเป็นตัวดันทรงนะ เป็นแค่กระดาษธรรมดา ที่เขาให้มาเอาไว้ ดันทรงเพื่อให้รองเท้าตรงนี้มันไม่ไม่ยุบ อย่างอันนี้ผมไม่ค่อยดันเนี่ยมันยุบไปแล้วนะ เห็นนะยุบไปแล้วเนี่ย มันก็เลยแบบว่ายุบแต่จริงๆมันก็เป็นยุบตามตามการเดินของเราอะ อ่ะรัดเข้าไป นะ สวยเลยอะ แล้วราคาเนี่ยอย่างที่ผมบอก โปรโมชั่นที่เขาลดราคาก็คือ ลดไปก่อนเลยเนี่ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เสร็จเรียบร้อยถ้าราคายังเกิน ห้าพัน ลดต่ออีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ งั้นจะบอกว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ไม่เชิง คู่นี้ หกพัน กว่าบาท ผมได้มา สี่พันแปดร้อย บาท ไง สวยไหม อ๋อเป็นไง ดูดีทีเดียวอ่ะ ถามว่าใส่สบายไหมผมบอกเลยว่าใส่สบายครับ แต่ถ้าถามว่ามันนุ่มไหม มันไม่ได้นุ่ม แต่ว่าพื้นมันก็ support เท้าเราอยู่พอสมควร แน่นอนรองเท้าเดินป่า hiking อ่ะใช่มันนุ่มแบบยวบยาบเหมือนรองเท้าวิ่งไม่น่าจะใช่นะครับ ก็มารีวิวเพื่อนดูเฉยๆ ผมก็ไม่ใช่ทางรีวิวรองเท้าด้วยเลยถ้าเหมือนให้เห็นภาพเฉยๆว่าเออหน้าตาประมาณนี้สวยดี นะครับเผื่อเพื่อนๆกำลังมองอยู่เอ๊ะจะซื้อยี่ห้ออะไรดีอะไรเงี้ยจริงๆมันมีหลายยี่ห้อมากคล้ายๆอย่างนี้จะมีของโซโลมอนด้วย นะครับโซโลมอนจะ ห้าพัน กว่าบาทเออที่ผมเห็นนะ แต่ผมถูกใจ Keen ไงก็เลยอ่ะ Keen ดีกว่านะครับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิป วันนี้ไปลาสวัสดีครับ